แบบรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ชื่อผลงาน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และ On Demand ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนวัดบางจะเกร็งประโชตประชานุกูล ผู้บริหารโรงเรียน นายสำเริงคล้ำจีน ผู้นำเสนอผลงาน นางสาว saowaluk jankeaw ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวพัชรีปิ่นแก้ว ตำแหน่งพนักงานราชการ ความสำคัญและความเป็นมา การจัดการเรียนการสอนของเด็กปฐมวัยในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ที่โรงเรียนต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการเรียนการสอน จากรูปแบบออนไซต์เป็นการสอนรูปแบบต่างๆ ซึ่งทางโรงเรียนจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และ On Demand เพื่อให้เด็กได้รับการเรียนรู้ตรงตามสาระการเรียนรู้ ในรูปแบบที่น่าสนใจและเข้าใจง่าย อีกทั้งเป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกให้ผู้ปกครองที่ต้องทำงานนอกบ้าน ไม่มีเวลาในการสอนใบงานให้เด็ก สามารถเปิดคลิปวิดีโอย้อนหลังเพื่อศึกษาและช่วยบุตรหลานในการเรียนรู้ได้ วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อให้เด็กได้รับการเรียนรู้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ 2. เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถช่วยเหลือการเรียนรู้ของเด็กได้ 3. เพื่อให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสมและบริบทของโรงเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ 1 ครูจัดทำใบงานตามหน่วยการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ ให้ตรงตามสาระการเรียนรู้ในหน่วยนั้นๆ และนัดหมายวันเวลาให้ผู้ปกครองมารับและส่งใบงานในแต่ละสัปดาห์ ขั้นที่ 2 ครูจัดทำคลิปวิดีโอเป็นสื่อการสอนที่ตรงกับสาระที่ควรเรียนรู้ และตรงกับกิจกรรมในใบงานที่ครูมอบหมาย ครูส่งคลิปวิดีโอเข้าไลน์กรุ๊ปของห้องเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองและเด็กได้ดู และทำความเข้าใจในใบงานตามหน่วยการเรียนรู้ ผู้ปกครองสามารถเปิดดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เมื่อมีเวลาว่าง ขั้นที่ 3 ครูติดตามผลการเรียนและผลงานของเด็กผ่านกรุ๊ปไลน์โดยผ่านผู้ปกครองที่ส่งคลิปวิดีโอหรือภาพถ่าย การปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ การทำใบงาน และผลงานนักเรียนให้ครูประจำชั้นในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ ขั้นที่ 4 ครูตรวจสอบใบงานที่เด็กทำและผู้ปกครองนำมาส่งตามวันที่นัดหมาย เพื่อประเมินการจัดการเรียนการสอนในสัปดาห์ต่อไป ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ 1. ทักษะทางด้านการฟัง เด็กได้ฟังจากการพูด การอ่าน การร้องเพลง ซึ่งช่วยพัฒนาทักษะทางด้านการฟัง ภาษา และเชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่รอบตัวกับคำที่ได้ยิน 2. ทักษะทางด้านการพูด เด็กกล้าตอบคำถาม กล้าแสดงความคิดเห็นโต้ตอบ 3. ทักษะด้านการอ่าน เด็กได้เรียนรู้คำจากสื่อโดยผ่านการออกเสียงและสังเกตรูปของพยัญชนะ และเรียนรู้ได้จากภาษาจากสิ่งแวดล้อมรอบด้าน และการเลียนแบบคำผ่านภาษาธรรมชาติ 4. ทักษะการใช้เทคโนโลยี เด็กได้เรียนรู้การใช้เครื่องมืออุปกรณ์การสื่อสารอย่างเป็นประโยชน์และถูกต้อง ปัจจัยความสำเร็จ สถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียนมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบ On Hand และ On Demand ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยสถานศึกษาและผู้ปกครองร่วมมือกันเพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ บทเรียนที่ได้รับ 1. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ ที่สามารถนำมาใช้จริงในสถานการณ์ที่จัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติไม่ได้ 2. สถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในรูปแบบ New Normal และสามารถนำมาปรับใช้ต่อไปได้ 3. ครูและผู้ปกครองมีปฏิสัมพันธ์และติดต่อสอบถามกันมากยิ่งขึ้น 4. เด็กได้เรียนรู้จากการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมผ่านการดูแลของผู้ปกครอง การเผยแพร่ ครูผู้จัดการเรียนการสอนมีการเผยแพร่กิจกรรมการเรียนการสอน โดยผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ เช่น LINE Facebook ช่อง YouTube และเพจของโรงเรียนวัดบางจะเกร็งประโชตประชานุกูล